นะฮะทุกท่านครับ นะฮะเลขสองก็คือสองคน เลขศูนย์ นะครับ นะฮะ เลขศูนย์ นะครับก็คือศูนย์สิ้นศูนย์เสียเพราะฉะนั้นอ่านคำพิพากษาวันที่ยี่สิบ เรียบร้อย นะไปเป็นแพ็คคู่ นะ อันนี้คือ อันนี้คืออาจารย์สมเกียรติดูนะอย่าไปคิดมากนะขำๆนะครับ เป็นการดูเลขศาสตร์ของอาจารย์สมเกียรติสวัสดีคุณแม็กครับ นะพี่เอสสวัสดีครับคุณทัศนาลัยคุณวิภา คุณเจี๊ยบนะฮะคุณก็ซิล่ามิสเตอร์ดีนะฮะ สองศูนย์เรียบร้อยแน่นอนครับ นะฮะ นะ เดี๋ยวอ่านให้เดี๋ยวอุ้ยเดี๋ยวอธิบายให้ฟังครับคุณพินแป๊บหนึ่งนะ คือคนสองคน ไปกับเลขศูนย์ครับ นะฮะ ก็หมายความว่าอะไรครับเสียทุกอย่างศูนย์สิ้นศูนย์เสีย เลขศูนย์คือเลขแห่งความ เอ่อเขาเรียกอะไรครับ เอ่อเป็นเลขแห่งความ ไม่ดีอ่ะ อ่าประมาณนั้นอ่ะ เพราะฉะนั้นผมมานั่งหลับตาคิดแบบอีคิวซัง ทำไมต้องสองศูนย์วะ ทำไม ฟ้าดินจึงกำหนดให้เป็นเลขสองศูนย์วะ นะครับ นะครับ ก็คือนั่นแหละครับเป็นลางบอกเหตุว่าคนสองคนจะต้องไปสูญเสียสูญสิ้นอยู่ตรงนั้น และ เมื่อวันที่ยี่สิบหากมีการพิพากษา หากมีการพิพากษาว่า ผิดจริง นะครับผิดจริง อะไรจะเกิดขึ้น ถ้ามีการพิพากษาว่าผิดจริง นะครับ อ่า ฟังนะฮะ พวกที่อยู่ในกะลาชนกลุ่มน้อย จะไม่มีความสามารถใดๆที่จะช่วย จำเลยได้เลยเหมือนที่มุนีเขาพูดว่าจะมีสังคมนอกกะลา จะมีสังคมนอกกะลาไม่ว่าจะเป็นประชาชนพี่น้อง เอฟ ซี สื่อใหญ่ๆนะครับผู้สื่อข่าวทุกช่อง จะมีการประโคมข่าวจะมีการ แถลงข่าวเรื่องนี้อย่างอึกทึกอึกกระทึกคึกโคมอึกกระทึกครึกโคม นะครับ ถ้ามีการพิพากษาว่าผิดจริง สื่อจะนำเสนออย่างดุเดือด วันนี้จะมีการนำเสนออย่างดุเดือดจะมีการพูดถึงประเด็นต่างๆอย่างร้อนแรง นะครับนะฮะอันนี้ผมย้ำตรงนี้เลย และ นะครับคนที่ตกเป็นจำเลยจะได้รับแรงกดดันอันมหาศาล ครอบครัว ของคนที่เป็นจำเลยจะถูกแรงกดดันอย่างมหาศาล กฐินเก้าวัดก็ช่วยไม่ได้ นะจะเร่งนะครับใช้คำว่าสื่อขยี้เละก็ได้ครับพี่แอน นะครับ นะฮะ สื่อขยี้เละ ก็ได้ครับพี่แอนครับ นะ พวกสื่อชอบข่าวอย่างนี้มากข่าวที่เป็นข่าวที่เป็นกระแส เป็นข่าวที่สามารถนำมาพูด ให้เกิดความเร้าใจตื่นเต้นตรงนี้สื่อเขาจะชอบ เพราะฉะนั้นอยากจะฝากไปยังจำเลย ว่า เตรียมตัวเตรียมใจไว้บ้าง บอกให้กับพวกลิ้วล้อสงบปากสงบคำกันไว้บ้าง นะครับอ๋อคุณธีรวัฒน์ครับอย่าฝันว่าจะได้ประกันครับ นะครับในคดีถ้าเป็นคดีร้ายแรงสองแปดแปดยาเสพติดจำนวนมากๆคดีอุกชะกันต่างๆนะครับเมื่อมีการตัดสินจำคุก นะครับ นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับจำคุกในอัตราที่สูง ศาลจะไม่ให้ประกันตัวมักจะไม่ให้ประกันตัว เพราะฉะนั้นอยากจะฝาก ท่านประธานกฐินเก้าวัด ผู้ทรงเกียรติ ท่านประธานกฐินเก้าวัดผู้ อ๋อรูปหล่อนะครับ <laughs> นะผู้รูปหล่อ นะ ท่านประธานกฐินผู้ ผู้สง่างามนะฮะ นะครับนะครับกรุณาเตรียมตัวเตรียมใจ ที่จะตก ที่จะต้องถูกจำคุกหรือจะถูกนำตัวเข้าเรือนจำด้วย อย่ามัวแต่เพลิน อย่ามัวแต่เพลิน นะ นะครับ อย่าหลงในลาภยศสรรเสริญโอ้ยก็ขอบคุณมากนะครับท่านประธานกฐินขอบคุณนะครับโอ้ยวัดนี้ได้หนึ่งล้านวัดนี้ได้ห้าแสน แม้เงินคนอื่นทั้งนั้น นักบุญทุนคนอื่นทั้งนั้น ทุกท่านครับ นะ โอ้ยขอบคุณมากครับโอ้ย ติดเข็มติดเข็มติดเข็ม เสื้อพระราชทานหล่อๆนะครับติดเข็ม นะ ทรงเกียรติครับเป็นผู้ทรงเกียรติ คิดถึงวันที่ยี่สิบบ้าง อ้าวใครขโมยเงินกฐินล่ะ พี่บาปนะครับอย่าไปขโมยเงินกฐินนะฮะ พี่กวนอูแลนด์สวัสดีครับคุณสมเพชรสวัสดีครับ พี่สโรชาสวัสดีครับคุณพินสวัสดีครับ คือในวันนั้นเนี่ยสื่อจะขยี้จนเละหมดเลย ในวันที่ยี่สิบที่มีการพิพากษาลงโทษจำเลยผิดจริงขึ้นมาเมื่อไหร่ นะครับ จะมีเสียงกลด่าทั่วแผ่นดิน นะครับจะมี สื่อ ประโคมข่าวขยี้ข่าวทั่วแผ่นดินครับทั่วโลกด้วยเผลอๆ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะการไปทำบุญกระทงกฐินอะไรของคุณเนี่ย นะครับนอกจากทำบุญกฐินแล้วกรุณาสั่งการให้สุนัข สุนัข นะครับหรือริ้วล้อหรือไอ้พวก YouTube ปากเสียทั้งหลายนะสงบปากสงบคำบ้าง นะ นะครับอ่ามีกฐินวัดฮ่องกงด้วยวะประเทศไทยมีด้วยวัดฮ่องกง ฮ่องกงวนารามมีเหรอครับ นะฮะ เพราะฉะนั้นจำไว้นะครับต่อให้ได้เงินมากมายขนาดไหนก็ตามมันไม่ใช่เงินของคุณ นะครับมันไม่ใช่เงินของคุณ นะครับการทำกฐินเพื่อเอาหน้าเอาตาหรือการการทำกฐินโดยที่เราไม่ได้ออกเงินเลย นะครับ มันไม่ได้ก่อให้เกิดบุญมหาศาลที่จะไปผลักผลักดันเรื่องของเวรกรรม ไม่มีบุญใดชนะกรรมได้ครับ กรรมส่วนกรรมบุญส่วนบุญครับ เงินที่เอาไปมอบให้กับทางวัดทางวา วัดเขาก็อนุโมทนาสาธุรับ ไม่ใช่เรื่องแปลก นะครับแต่คนที่เป็นประธานใหญ่อะไรต้อง สำเนียกด้วย สนใจเรื่องของตัวเองบ้าง นะครับว่าในวันที่ ยี่สิบเนี่ยถ้าเกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยต้องเตรียมตัวอย่างไร นะฮะ คุณพินสองห้าศูนย์สี่ถามว่า มีบางช่องบอกชั้นอุทธรณ์ <coughs> ชั้นอุทธรณ์ จะเอาพยานหลักฐานที่ไม่ผ่านการสืบจากชั้นต้นเข้าไปสืบจะได้หรือครับขอความรู้ครับอ๋อไม่ได้ครับ นะครับ มันจบกระบวนการในเรื่องของการสืบพยานไปหมดแล้ว หลักฐานที่ไม่ได้ผ่านการสืบพยานการชำระความมาจากชั้นต้น ศาลอุทธรณ์จะไม่รับฟังเพราะอะไรครับเพราะมันไม่ได้ผ่านการซักไซ้ไล่เลียงการจับเท็จจับจริง จากฝ่ายตรงข้าม อยู่ดีๆจะนำส่งขึ้นไปเลยเนี่ย นะฮะคงจะไม่ได้เว้นเสียแต่นะเว้นเสียแต่นะครับหลักฐานนั้นเป็นหลักฐานที่ค่อนข้างจะชัดเจนเช่นคลิปวิดีโอ นะครับคลิปวิดีโอ ที่ไม่ต้องตีความอะไร เห็นจะจะว่าใครทำร้ายใครฆ่าใครขโมยใครปล้นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยถ้าได้หลักฐานเด็ดขึ้นมาตรงเนี้ย นะครับนำส่งขึ้นไปในในชั้นอุทธรณ์ได้เลยครับศาลอุทธรณ์จะมอบความเป็นธรรมให้ เช่นยกตัวอย่าง ผมมีคลิปวิดีโอว่าวันนี้ผมกำลังนั่งไลฟ์สดอยู่แต่มีคนกล่าวหาว่าผมไปปล้นทรัพย์อยู่ที่จังหวัดอื่น พอดีผมมีคลิปตัวนี้เพิ่งค้นเจอ ผมก็คลิปตัวนี้ส่งให้กับทางศาลศาลอุทธรณ์จะรับพิจารณา แต่ถ้าอยู่ดีๆเป็นการนำสืบพยานบุคคลอื่น นำสืบพยานบุคคลอื่นยากครับ ยากครับ นะฮะหลักฐานต่างๆสามารถส่งประกอบการพิจารณาย้ำนะครับส่งประกอบการพิจารณาในชั้นอุทธรณ์ได้ แต่เป็นดุลยพินิจของศาลอุทธรณ์ว่าจะรับฟังหรือไม่รับฟัง คุณสูงวัยสวัสดีครับ นะนันนมสวัสดีครับผม นะครับเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องที่บอกจะเอาพยานหลักฐานเข้าไปสืบในชั้นอุทธรณ์อันนั้นปัญญาอ่อน อ่าขอรื้อคดีใหม่ครับคุณอาชิรวิทย์สุดยอด นะครับขอรื้อคดีใหม่ได้ แต่ถ้าจะส่ง หลักฐานคลิปวิดีโอที่มีความชัดเจนไม่ต้องตีความ อะไรก็ตามที่เป็นหลักฐานที่ไม่ต้องตีความส่งประกอบ ในชั้นอุทธรณ์ก็ส่งได้นะครับส่งเพื่อให้ศาลอุทธรณ์ประกอบการพิจารณาศาลอุทธรณ์จะมอบความเป็นธรรมให้กับทุกฝ่าย นะครับเชื่อผมเถอะครับขอให้คุณมีหลักฐานพิสูจน์ความบริสุทธิ์คุณได้ ศาลก็มอบความเป็นธรรมให้คุณได้แต่ถ้าจะเอาแค่พยานบุคคลไปเพิ่มเติมเอาพยานบุคคลไปเพิ่มเติมยากครับไม่มีทางไม่รับครับ